กินข้าวจ้า นี่แกงเขียวหวานไก่ค่ะ ผัดหน่อไม้ใส่หมูสับค่ะ
Nerdy.
ผัดผักบุ้ง ด้านหน้าบ่เอาได้ตักผัดผักบุ้งจ้ะ หน้าผัดอันหน่อไม้ใส่หมูสับจ้า กับแกงเขียวหวานจ้ะ สาวเยดีก็กินอยู่ข้างๆนี่ละจ้านี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพิ่นบ่ได้นั่งน้ำเด้อค่ะ <laughs> เพิ่นนั่งกินอยู่เพิ่น สวัสดีจ้าแล้วนะข้อสกลกับลูกสาวยาดิษค่ะ แล้วนะก็กินแกงเขียวหวานจ้า นี่ล่ะตักได้เด้อแกงเขียวหวานถ้วยแกงเขียวหวาน ไก่ แกงเขียวหวานไก่นะลูก ซิกลิง
Mm.
นี่หอดอัน ใบ
Kyckling.
ซิกลิงก็มีนี่ไงซิกลิง
Anna.
โอเค ไม่อยากกินอะไรหนูก็ตักเอาโอเค ผัดผักบุ้งก็มีนะ ก็เหลืออยู่ นั่นแหละ อืม
Anna.
อืม
Jag tänker,
หนูจะเอาจานอีกเหรอ
jag tänker ta så.
อืม สวย
Att testa.
อืม อืมใบมะกรูด กินใบมะกรูด อืม ใบมะกรูดนั่นเอาหน้าซื้อมาสดๆกับว่าอบจ้ะ อบแห้งไปกินโดนๆอืม อืม ใบมะกรูดจ้ะ อืมอืม ลูกสาวเพิ่นถามบักทุเรียนจ้ะทุเรียนบ่ทันนำมา Rattana สั่ง ร้านไทยแบบ แพงก็สิกินล่ะจ้ะ อยากเนาะอืม อยากอยู่ปะ
Nej.
อืมอืมนั่ง ไปอีหลักเอาโอเค
Mm.
อืม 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 มื้ออื่นว่าไปซื้อบักฮุ่ง อืม อืม อืม
Jag var någonting fast på min hand.
อืมโอเค บูดเด็ดหน่อย
Jag älskar den här.
อ๋อยังจะกะหน่อไม้ต้มจ้ะลูกสาวชอบหน่อไม้ต้มอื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 มอยากจะเอาป่ะหน่อไม้
Mm-mm.
อืมเพิ่นมักจ้ะมักหน่อไม้อ๋อกิน
Mimi.
เออลูกสาวมักหน่อไม้จ้ะหน่อไม้ต้มอืมเดี๋ยวไปซื้อใหม่นะอันนี้ไปซื้อมาสักสี่ถุงเลยฮะแหวนบุ่งแกงหน่อไม้น่องหน่อไม้แล้วหน้าฟักจ้ะแกงเขียวหวานไก่เปลี่ยนอาหารบ้างอืมข้ามเขาเลยจ้ะข้ามเขาใหญ่บ่จ้ะอืมปากก็ใหญ่ข้ามเขาก็ใหญ่มันสูงกับปากอืมบักแข้งเขือพวงแข้งอืมแม่เอิ่นเพิ่นมาอันของกล่องน้ำ
Jag kostar.
โอเคไปแฮมตันเด้อไปแฮมตาเอาของกันจ้ะแฮมตักของก่อนนะมาเอ้านี่หลังแฮมตาอะไรลูกวัดเติ้นเหรอนี่วัดเติ้นอยู่นี่ อืม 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 โอเค โอเคอ๋อหยุด ค่ะ อืม จะค่อย เริ่มใส่แบบลูกโดด เริ่มใส่มันนวลแบบพริก อืม อืม หมด หมดจ้ะหมด อืม ไก่ อืมเออไก่กระเด็น <laughs> ไก่กระโดดบ้านตาย
Behöver någon kontor? Nej, okej.
ไก่กระเด็นจ้ะ กินน้ำลอง พอแล้ว เวลาแอดนั้นหน่อยลูก อ่ะเพิ่นมึง YouTube ละมึงการ์ตูน YouTube แล้วเพิ่นก็ ลืมกินข้าวเลยจ้ะ <laughs> อืม ลูกสาว ลืมกินข้าวเลยตัวหนู เอาบ่เนื้อไก่แม่เอาให้เนี่ยเนื้อไก่เอาอ่ะ
Mm.
อืมเอาไหมเนื้อไก่เนื้อชิคลิง อืม เพิ่นบ่กินหนังไก่ เพิ่นกินเนื้อเนื้อมันจ้ะ อืมอบอบอบอันอบไก่อบอบไก่ซุมื้อหลายย่านลูกเบื่อจ้ะ อืม โอ้ยเฮ็ดแกง น้ำหวาน
Mm.
แกงอันหกน่องเจ็ดน่องคุณเราจ้ะ ฝักฝัก อืม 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 ผมมึงการ์ตูนจ้ะ ละแอดได้อีให้อิ่มนะลูกนะ
Mommy.
แอดตาให้อิ่มลูกแอดตาให้อิ่มก่อน กินห่อนๆจ้ะ ทำความสะอาดบ้านซักผ้าให้ลูกๆ เอาอัน อันเก็บ ปอกที่หมอนปอก ที่นอนอะไรถอดออกซักจ้ะ
Mm.
อากาศร้อนสบาย ตากแดด ฆ่าเชื้อโรค แล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวเล่นขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วก็ลงไปเมืองผ้าอีกจ้ะแล้วก็ปั้นผ้าปั้นแห้งจ้ะ อืม ปั้นแห้ง เครื่องนั่นก็รีดเลย กดหมองเตารีด ให้มันรีดเอง รีดเรียบหมดแล้วไปเปิดมาใส่โหลดแล้วจ้ะ วันจันทร์เดือนหน้าครับ วันจันทร์เดือน เดือนหน้านี่ก็ ไปทำความสะอาด ต่อ งานงานอันจ็อบอ่ะรับจ็อบจ้ะ ทำความสะอาดให้เพื่อนบ้านจ้ะ สองหลัง
Okay. Bye.
อ๋อเสร็จแล้วเออมันกินหมดแล้วจ้าเอาฮะ
Mm.
อันนี้ก็หมดเหลือแต่น้ำมันจะเหลือเหลือน้ำนิดหน่อยจ้า น้าก็กินหมดแล้ว อืมเสร็จปาก เออเสร็จมือออกเออ อืม สาวยีดีก็กินแล้วล่ะจ้า ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Rattana กับลูกสาวเยดินด้วยจ้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ เออ
Vänta, va?
กดซิมดิเออ